สวัสดีเพื่อนสมาชิก droidsans ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมารีวิว Lenovo Yoga Tablet แปด Lenovo Yoga Tablet แปด ครับ หรือว่าตัว Yoga แปด นิ้วนั่นเองนะครับ ทาง Lenovo นะครับก็ได้ออก Yoga หรือว่า Yoga Tablet เนี่ยนะครับ มาหลายรุ่นแล้วนะครับ โดยช่วงแรกจะเป็นแท็บเล็ตในฝั่งของ Windows ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนครับมาทำ Yoga Tablet Android บ้าง พอได้ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็น Yoga Tablet มันก็ต้องมีอะไรไม่ธรรมดาครับ อะไรที่มันแปลกพิสดารหมุนได้พลิกได้นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับดีไซน์ครับดีไซน์ของ Yoga Tablet นะครับ ตัวเครื่องนั้นจะบางนะครับตัวเครื่องจะบางมากนะครับ แต่ว่าจะมีส่วนที่เป็นด้ามจับครับกลมๆเนี่ยครับเหมือนกับว่าให้เราสามารถจะถือได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ซึ่งในส่วนของด้ามจับนี้นะครับ ก็สามารถจะหมุนได้ออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของขาตั้งส่วนวัสดุและงานประกอบนะครับ บางส่วนนี้ก็มีการใช้งานโลหะนะครับเพื่อความคงทนครับแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะใช้เป็นพวกพลาสติกบ้างครับ เพื่อ balance น้ำหนักกันสำหรับ Lenovo Yoga Tablet แปด หน้าจอความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ ขนาด แปด นิ้ว ก็เป็นความละเอียดระดับ เอช ดี นะฮะ ที่ด้านหน้าครับมีกล้องความละเอียด หนึ่งจุดหก ล้าน แล้วก็บริเวณด้านล่างของหน้าจอนะฮะ ก็จะเป็นลำโพงคู่นะครับ เป็น front speaker เป็นลำโพงคู่สเตอริโอด้านหน้า และส่วนงานประกอบครับก็ถือว่าแน่นหนาดีนะครับ เวลาขยับหรือเขยื้อนนี่ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ รวมถึงเวลาจับไปตรงไหนก็ไม่มีลักษณะของการกรอบแกรบ แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของปุ่มครับ ปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นพลาสติกครับ แล้วก็มันไม่ได้ยึดแน่นกับตัว body นะฮะคือมันจะเคลื่อนไหวไปมาได้แบบนี้ครับ ไม่มีเกิดเสียงขึ้นมาได้บ้าง แล้วก็เวลากดนี่มันลงไปลึกไปหน่อยนึง ส่วนบริเวณด้ามจับครับก็จะมีกล้องความละเอียดห้าล้านอยู่ด้วย พอเห็นว่าหน้าตาเป็นแท็บเล็ตครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะมันใส่ซิมได้หรือเปล่าครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า Yoga Tablet แปดนะครับใส่ซิมได้ แถมยังใช้โทรได้ด้วยครับ แต่ตัวเครื่องมันไม่มี earpiece หรือว่าชิ้นหูฟังสำหรับโทรศัพท์ครับ มันจะมีแค่ลำโพงด้านหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ซิมแล้วใช้งานเป็นโทรศัพท์เนี่ย การรับสายโทรเข้าออกจะเป็นการใช้งานผ่าน speaker phone หรือไม่ก็ไปใช้บลูทูธครับ pairing กับพวกอุปกรณ์บลูทูธได้เลย ก็ใช้รับสายโทรออกได้ด้วย เพื่อสะดวกการใช้งานในหลายมุมมองนะฮะ ตัว Yoga Tablet นะครับก็ดีไซน์เพื่อตอบโจทย์นี้ เพื่อใครที่เคยใช้แท็บเล็ตนะครับ ก็จะรู้ว่ามันจะชอบมีพวก smart cover มาขาย คือเป็นฝาปิด เปิดออกมาแล้วก็หมุนให้เป็นขาตั้ง วิศวกรของ Lenovo ก็เลยบอกว่า โอเค งั้นดีไซน์ออกมาให้มันมีขาตั้งเลยตั้งแต่แรก แล้วก็คำนวณเรื่องของสมดุลตัวเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับทำให้เราครับสามารถที่จะเอียงตัวแค่ไหนก็ได้ครับ เอียงแค่ไหนมันก็จะไม่ล้มหงายไปด้านหลังนะฮะ คือปรับมุมมองได้หลายมุมนั่นเองสำหรับ ซี พี ยู ของ Yoga Tablet แปดนะครับ ก็ใช้เป็น เอ็ม ที เค แปดสามแปดเก้า นะครับ เป็น Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำในตัวเครื่องขนาด สิบหก กิกะไบต์นะครับ สามารถใส่ Micro เอส ดี เพิ่มความจุได้ แล้วก็มีแรมให้ หนึ่ง กิกะไบต์ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของ Yoga Tablet แปด นะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ยู ไอ และการใช้งานของ Lenovo Yoga Tablet แปด นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงจาก Android ธรรมดาพอสมควรนะครับ เพราะในซีรีส์ High End ของทาง Lenovo เนี่ยเขาจะปรับ ยู ไอ ใหม่ คือไม่ให้มีแอป Drawer นะครับทุกสิ่งอย่างแอปทุกอย่างที่ลงไปบนตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่บนหน้า Home Screen ทั้งหมดเลยครับ เราก็ต้องมาจัดเรียงกันเองครับว่าจะวางแอปอะไรไว้หน้าไหนนะฮะรวมถึงการสร้างโฟลเดอร์ครับก็แตะค้างลากแอปมาชนกันแบบนี้ แต่ทาง Lenovo ครับก็ยังเก็บเรื่องของพวก widget ต่างๆไว้ครับ สามารถจะวาง widget ต่างๆ บนหน้าจอของ Yoga Tablet แปด ได้ครับ แตะค้างที่หน้าจอแล้วก็เลือก widget จากด้านล่างขึ้นมาวางได้ครับ หรือในกรณีที่หน้า Home ไม่พอใช้งานครับ แล้วก็กดบวกครับเพิ่มหน้า Home เข้าไปนะส่วนด้านล่างครับก็สามารถจัดวาง widget เพิ่มได้ครับ เพียงแต่เลื่อนเลือกที่ต้องการครับ แล้วแล้วก็แตะ widget เข้าไปวางเพิ่มเติมได้ นอกเหนือจากการจัดเรียงแอปพลิเคชันและ widget บนหน้าจอนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเมนูครับที่ด้านขวาเนี่ยก็สามารถจะเลือกเปลี่ยนธีมได้ครับธีมของ Lenovo เนี่ยก็มีมากับแทบทุกรุ่นเลยครับ แต่ต้องบอกว่ามีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าธีมของทาง Lenovo นะครับ มีมาให้แค่ไหนเลือกใช้งานได้แค่นั้นครับ มีสามอันใช้ได้แค่สามอัน มีสี่มีห้าก็ใช้ได้แค่นั้นครับโหลดเพิ่มไม่ได้ ไม่มีที่ให้โหลดเพิ่มนะฮะรวมถึงเข้าไปที่การตั้งค่าหลักได้ด้วยนะฮะในหน้า setting ครับหรือการตั้งค่าหลักของตัวแท็บเล็ตแปดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของหน่วยความจำครับในตัวเครื่องครับอย่างที่บอกว่ามี สิบหกกิกนะครับทาง Lenovo ครับก็จับรวมเลยครับปุ๊บเดียวครับ สิบหกกิกนะครับ มีสอง System อะไรบ้างประมาณ สามสี่ กิก แล้วก็ที่เหลือ สิบสองจุดแปด กิกเนี่ยให้เป็น storage ของตัวเครื่องไปเลย ลงแอปอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอยู่ใน สองจุดแปด กิกนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการลงแอปอะไรเยอะขึ้น ไม่มีการแบ่งเป็น System เป็นอะไรเงี้ยไม่ต้องแบ่งครับ รวมทีเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ และฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่ทาง Lenovo มีครับ คือส่วนของตัว Smart Sidebar นะฮะสามารถจะเลือกเปิดปิดได้ครับ โดยโดยตัว Sidebar ครับ สามารถเรียกขึ้นมาได้ด้วยการสไลด์นิ้วออกมาจากด้านข้างของหน้าจอครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีพวกแอปทางลัดนะครับ เป็น shortcut ต่างๆ ที่เราใช้งานบ่อยๆครับ ทาง Lenovo ครับเขาก็มาพยายามตอบโจทย์เรื่องของคนใช้แท็บเล็ตนะครับ คือสามารถใช้งานเป็นพวกสมุดเป็นอีบุ๊กอะไรอย่างนี้ได้ครับ ก็จะมีแอปเสริมคือเรียกว่า Texter ครับ ที เอ็กซ์ ที อาร์ นะครับ ซึ่งในตัว Texter ครับก็จะมีทั้งหนังสือฟรี หนังสือนิยายต่างๆ หนังสือวิชาการให้ไปซื้อไปดาวน์โหลดกันข้างใน ยู ไอ กล้องของทาง Lenovo Yoga Tablet แปด นะฮะ ก็ตัวโหมดกล้องจริงก็เป็นของ เอ็ม ที เค นี่แหละ แต่ทาง Lenovo ก็มาปรับปรุงใหม่ฮะ ให้มันสามารถจะทำงานได้ง่ายขึ้น สามารถเปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพ Capture Mode เนี่ย Normal เอช ดี อาร์ Panorama นะครับ Smile Shot Best Shot เนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม หรือในส่วนตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ก็จะมี จี พี เอส นะครับ Track Location ปรับ Exposure ครับบวกลบสภาพแสงนะมีปรับสีเลือกซีนต่างๆได้นะครับ รวมถึงมี Zero Shutter Delay ครับ มี Continuous Shot มี Picture Size ครับ ความละเอียดภาพสูงสุดครับ ก็อยู่ที่ ห้า ล้านนะฮะ ปรับค่า ไอ เอส โอ ได้ guideline มีเสียงชัตเตอร์เลือกเปิดปิดได้ ส่วนโหมดวิดีโอครับ ความละเอียดสูงสุดก็จะเป็นเป็น Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ในฝั่งทาง Entertain ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะว่าลำโพงอยู่ด้านหน้านี่ช่วยให้การเล่นเกมนะครับ มีมิติมากขึ้น ยิ่งเป็นเสียงสเตอริโอด้วยแล้วนะครับ บางคนที่เล่นเกมมือถือมาก่อนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่รู้สึกว่ามันแปลกแตกต่างยังไง เพราะว่ามีลำโพงตัวเดียว ซึ่งพอมีแบบนี้เนี่ย เรื่อง sound ของเกมมีมิติมากขึ้นครับ มีเสียงซ้ายเสียงขวาอะไรประมาณนี้ ส่วน touch screen นะครับทดสอบแล้วนะครับ รองรับสูงสุด สิบ จุดนะครับ แล้วก็ใช้งาน หนึ่งจุดสอง จุดนะครับ ถูไปถูมาเนี่ยโอเคครับ สามจุด สี่ จุดนี้ใช้ได้ฮะ ไม่มีปัญหา ไม่มีไม่มีการ cross นะครับ แบบไขว้กันไปไขว้กันมาแล้วสลับตำแหน่งหรือเปลี่ยนนิ้วครับ ระบบ touch ถือว่าแม่นยำทีเดียว นั่นคือทั้งหมดของการรีวิว Lenovo Yoga Tablet แปด ในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สมาร์ทโฟน เอ๊ะ แท็บเล็ตสิ อย่าลืมนะครับ แท็บเล็ตที่ดีที่สุดอาจไม่มีอยู่จริง แต่แท็บเล็ตที่เหมาะคุณที่สุดมีแน่นอนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ